รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สวัสดีครับผมหอยอภิศัก์นะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดตอนที่91พมา่าน่ะเผาแน่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดผมมีช่อง YouTube หอยพิสัก o f f ฟิเชียลเฟซบุ๊กแฟนเพจหอยพิสัก f a แฟนเ c e รายการรุ่นเก่าเล่าเกรดเวอร์ชั่นพอดแคสต์และรุ่นเก่าเล่าเกรดเวอร์ชั่นบทความอ่านฟรีในแอปทูริสนะครับคุณผู้ชมครับใครที่เคยเชื่อว่าพมา่าไม่ได้เผากรุงศรีอยุธยาผมขอให้ตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบและ ใครก็ตามที่เคยเชื่อว่าเศษซากปร,รักหักพังในกรุงศรีอยุธยาแบบที่เราเห็นทุกวันนี้เกิดขึ้นเพราะฝีมือของพาม่าล้นล้วนเพียวๆก็ขอให้ตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบเช่นกันเพราะผมมีหลักฐานมายืนยันว่าพาม่าน่ะเผาแน่ๆแต่ไม่ใช่ทั้งหมดถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยหัวข้อแรกพงศาวดารอายุธยาระบุพาม่าเป็นคนเผา มาที่หลักฐานของฝั่งเราก่อนเลยคุณผู้ชมครับพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิมยืนยันหนักแน่นมากๆว่าพม่าเป็นคนเผากรุงแน่นอนพอผมคัดลอกย่อหน้าสุดท้ายของฉบับพันจันมาให้ดูนะครับดังนี้ครับครั้นณวันอังคารเดือน5ขึ้นเก้าค่ำปีกุนนบผสกเพลาบายสี่โมง พม่าหญิงปืนป้อมสูงวัดก่าร้องวัดแม่หนักลืม้มระดมเข้ามาในกรุงแล้วเอาเพลิงจุดเชื้อที่รากกำแพงครั้นเพลาคำ่ำกำแพงสุดลงหน่อยหนึ่งพม่าก็เข้ากรุงได้เข้าเผาพระราชวังและวัดพระศรีสันเพชรแล้วกวาดเอากษัตริย์ขาตตียวงศและเท้าพระยาเสนาบดีอพยพครอบครัวทั้งปวงพาไป ฉบับพันจันบอกกับเราว่าพอเผาร่ากกำแพงเมืองจนสุดแล้วพม่าก็กรูกันเข้ามาเผาวังหลวงและวัดพระศรีสันเพชรก่อนจะกวาดต้อนผู้คนกลับไปยังอังวะนี่คือหลักฐานเพียงแค่ชิ้นแรกเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมยืนยันว่าพม่าเป็นคนเผาหัวข้อต่อไปพม่ายอมรับเป็นคนเผาเอง ถ้าเราอ่านหลักฐานฝั่งอยุธยาแล้วยังไม่พอใจคุณผู้ชมยังไม่เชื่อว่าพม่าเป็นคนเผากรุงถ้างั้นมาดูหลักฐานของพม่ากันแบบจะจะเลยก็แล้วกันมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่ายืนยันชัดเจนว่าผมเป็นคนเผาเองแหละครับคือหลังจากที่ส่งกองกำลังมาขุดอุโมงจนถึงกำแพงพระนครแล้วนะครับเนมโยสีหาปะเต หรือเนมียวสีหบดีก็สั่งให้ทหารเนี่ยจุดไฟเผาฟืนในอุโมงค์ในจังหวะเดียวกันก็ให้ระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่พระนครในชนิดที่เรียกว่าไม่ให้ขาดเสียงปืนนะครับพอเห็นควันปืนควันไฟมืดกลบไปทั่วท้องฟ้าปุ๊บสีหาปาเต้หรือเนมียวสีหบดีก็สั่งให้ทหารขุดเชิงกำแพงเมืองอยุธยาบ้างเอาบันไดขึ้นพาดเพื่อปีนกำแพงบ้างเอาสายโซ่เหวี่ยงคล้องใบเสมาเพื่อปีนเข้าไปบ้างนะครับทั้งหมดนี้ทำพร้อมกัน แล้วในที่สุดมหาราชวงศ์พงศาวดาพรพม่าก,ก็บันทึกไว้ดังนี้ครับครั้นถึงวันพฤหัสบดีขึ้น11ขค่ำเดือน5จุลศักราช1 1 2 9พลทหารแลนายทัพในกองทั้งปวงก็เที่ยวเอาไฟเผาบ้านเรือนของพลเมืองและวัดวาอารามเสียสิน้นแล้วเที่ยวจับพลเมืองราษฎรชายหญิงทั้งปวง และเที่ยวเก็บริบเงินทองทรัพย์สิ่งของต่างๆเป็นอันมากชัดเจนพอไหมคุณผู้ชมพาม่าเองเขาก็ยังยืนยันว่าเขาเป็นคนเผาจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าพาม่าไม่ได้เผาเลิกเถียงได้แล้วพาม่าเขาเผาเองเขาบอกอย่างนั้นจะไปเถียงเขาทำไมนะครับหัวข้อต่อไปบาดหลวงฝรั่งเศสยืนยันพาม่าเผาจริง ในประชุมพงศาวดารภาคที่39เรื่องจดหมายเหตุของคณะบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งเข้ามาตั้งครั้งกรุงศรีอยุธยา ตอนแผ่นดินพระเจ้าเอกทัศน์กับครั้งกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับในเนี้ยมีจดหมายบาดหลวงฝรั่งเศสอยู่หลายฉบับซึ่งพวกท่านก็คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงโดนจับเป็นเชลยจริงแล้วก็รอดชีวิตกลับมาเขียนจดหมายรายงานเหตุการณ์ได้ทีหลังนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าท่านไม่สามารถที่จะหา ประชุมพงศาวดารฉบับ39ได้มาที่เล่มนี้ก็ได้จดหมายเหตุของคณะบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งเข้าม,มาตั้งครั้งกรุงศีอยุธยาอันนี้สำนักพิมพ์ศรีปัญญาพิมพ์เผยแพร่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปทั้งสองแหล่งเนี่ยแต่ว่าเป็นชิ้นเดียวกันถือเป็นหลักฐานชั้นต้นคุณผู้ชมครับเพราะว่าพวกท่านเนี่ยนับเป็นอาวิทเนส e w i t n e s s ก็คือประจักษ์พยานนะครับคือเห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตัวเองจดหมายฉบับแรกเป็นของมองเซนเยร์บริโกเขียนถึงผู้อำนวยการคณะต่างประเทศมองเซนเยร์บริโกบอกว่าไล่ลำดับมาเลยนะฮะตั้งแต่11กันยายนพุทธศักราช2,309พม่ายกทัพประชิดพระนคร นะครับห่างจากกำแพงเมืองแค่ระยะปืนใหญ่ยิงถึงเท่านั้นแล้วก็ตั้งมั่นคอยจับผู้คนสเสบียงและก็พาหนะที่ผ่านไปมานะครับ13พฤศจิกายนพมา่ายกพลมาเป็นจำนวนมากเข้ามายึดวัดใหญ่ๆใ,ใ,ใกล้กับวัดเข้ารีดไว้ได้2แห่งนะครับต่อมาพมา่าก็ยึดป้อมนอกพระนครได้และเอาไฟเผาห้างฮอลันดาเริ่มแล้วนะครับเผาห้างฮอลันดาก็อยู่นอกเกาะเมืองก่อนปัจจุบันก็คือ,อหมู่บ้านฮอลันดา นะครับพมา่าล้อมกรุงอยู่รวม8วันมองสัญเยบริโกบอกว่าอย่างนั้นจนถึง21มีนาคมอันนี้เปิดวาร์ปข้ามมาหลายเดือนพมา่ายกไปตีค่ายโปรโตุเกตก็อยู่ในละแวกใกล้ๆกับหมู่บ้านโปรโตุเกตปัจจุบันนะครับแล้วในตอนข้าก็จุดไฟเผาค่ายของพวกเข้ารีดทั้งหมดเผานะครับ23มีนาคมหลังอาหารข้า ทหารพม่าเอาไฟเผาค่ายพวกเข้ารีดและไฟก็ลามไปไหม้วัดพวกเข้ารีดด้วยแม่ทัพพม่าจึงสั่งให้เข้าไปปล้นเข้าไปเก็บของในโรงเรียนทั้งหมดและที่สำคัญท่านมองเซเนเบริโกบอกไว้ในจดหมายฉบับนี้ผมคัดลอกมาให้ดูจ่าจะดังนี้ครับเมื่อคืนวันที่7-8ถึง8เมษายนพม่าคาศึกได้ตีกรุงแตกและเอาไฟเผากรุงเสียด้วย นั่นคือคํายืนยันจากมองเซนเบริกว่าพม่าเผากรุงนะครับนอกจากนั้นท่านก็ได้บรรยายในตอนท้ายว่าในตอนที่พม่าเข้ากรุงได้แล้วนั้นพม่าเอาไฟเผาบ้านเรือนทําลายข้าวของอยู่15วันนะครับเมื่อได้เผาบ้านเรือนในพระนครตลอดจนวัดวาอารามจนหมดสิ้นแล้วพม่าก็เตรียมยกทัพกลับนั่นคือคําให้การ ของท่านบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งอยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับ3หลักฐานของไทยของพมา่าของฝรั่งเศสยืนยันตรงกันว่าพมา่าเผาจริงๆหัวข้อต่อไปพมา่าเผาแล้วพวกเราก็ช่วยกันขุด ถึงแม้ว่าหลักฐานทั้ง3ชิ้นจะยืนยันตรงกันว่าพม่าเป็นคนเผากรุงศรีอยุธยาจริงแต่ผมอยากจะบอกว่าการเผาของพม่าเนี่ยคุณผู้ชมพม่าอังวะเนี่ยสร้างความเสียหายให้พระนครเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นส่วนหนึ่งส่วนเดียวเท่านั้นและถือเป็นส่วนน้อยด้วย นะครับเพราะอันที่จริงแล้วเศษซากปรักหักพังในกรุงศรีอยุธยาแบบที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้มันเกิดจากการกระทําหลายกรรมหลายวาระสืบเนื่องกันมาซ้ําแล้วซ้ําเล่าว,วนหลูไปหลายครั้งหลายคราวมากและที่สําคัญมันเกิดจากน้ํามือของคนไทยเราด้วยกันเองนี่แหละคุณผู้ชมซึ่งสร้างความเสียหายมากกว่าที่โดนพมา่าเผาหลายเท่าตัวนักผมมีหลักฐานช ั้นต้นจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงมายืนยันนะครับ อันแรกเป็นจดหมายบาทหลวงซึ่งพิมพ์รวมอยู่ในประชุมพงศาวดารภาคที่39หรือถ้าท่านจะไปดูในหนังสือเล่มนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมคัดมาให้ดูแค่2ฉบับก็แล้วกันฉบับแรกเป็นจดหมายของมองซีเออร์คอถึงมองซีเออร์มาทอนนะครับลงวันที่8มิถุนาย,ยนคริส์ศักราช1769หรือพุทธศักราช2312ห่างจากเหตุการณ์2ปีก็คือท่านบันทึกย้อนหลังอ่ะแต่ตัวท่านเองอยู่ในเหตุการณ์ คือหลังจากกรุงแตกท่านหนีไปที่อื่นแล้วก็ภายหลังก็กลับมาอยู่ณนะกรุงธนบุรีนะครับท่านเขียนขณะที่ท่านอยู่กรุงธนบุรีผมคัดลอกข้อความจากจดหมายของท่านบาดหลวงคอมาให้ดูทั้งหมดเลยนะครับอาจจะยาวสักนิดนึงแต่ผมเห็นว่ามันจะเป็นทางเดียวที่ทําให้เราเข้าใจทุกอย่างได้แจ่มแจ้งดังนี้ครับค่าการรับประทานในเมืองน,นี้แพงอย่างที่สุดเวลานี้ ข้าวขายกันธนาละสองเหรียญครึ่งคนที่หาการเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างนั้นถึงจะหมั่นสักเพียงไรก็จะหาเพียงซื้ออาหารรับประทานแต่คนเดียวก็ไม่พอเมื่อเป็นเช่นนี้บุตรภันรยาจะเป็นอย่างไรบ้างฝ่ายพวกจีนและพวกไทยเห็นว่าการหาเลี้ยงชีพเป็นการฝืดเคืองจึงได้หันเข้าหาวัดโดยมากเพราะพวกไทย โดยความเชื่อถืออะไรของเขาอย่างหนึ่งได้เอาเงินและทองบรรจุไว้ในองค์พระพุทธรูปเป็นอันมากเงินทองเหล่านี้บรรจุไว้ในพระเศียรก็มีในพระอุระก็มีในพระบาทก็มีและตามพระเจดีย์ต่างๆได้บรรจุไว้มากกว่าที่อื่นท่านคงจะคาดไม่ถูกเป็นแน่ว่าพวกไทยได้เอาทองเที่ยวซุกซ่อนไว้เป็นจำนวนมากมายสักเท่าไร่ ในพระเจดีย์องค์เดียวเท่านั้นมีคนพบเงินถึงห้าหายและทองสามหายผู้ใดทำลายพระพุทธรูปลงแล้วไม่ได้เหนื่อยเปล่าจนคนเดียวเพราะฉะนั้นโดยเหตุที่พวกจีนมีความหมั่นเพียนและเป็นคนชอบเงินมากประเทศสยามยังคงบริบูรณ์อยู่เท่ากับเวลาก่อนพมา่ายกเข้ามาตีกรุงทองคำเป็นสิ่งที่หาง่ายจนถึงกับหยิบกันเล่นเป็นกำกำ ราคาทองคำซื้อขายกันราคา8กระตัพระเจดีเป็นเหมือนเตาสำหรับหลอพระพุทธรูปด้วยทองเหลืองและทองแดงตามถนนหนทางเต็มไปด้วยถาดและเศษทองแดงและตามทางเดินดำยิ่งกว่าปลองไฟเสียอีกพระราชธานีของเมืองไทยตลอดทั้งวัดวาอารามและบ้านของเรากับค่ายโปรตุเกสเหมือนกับเป็นสนามอันใหญ่ที่มีคนขุดคุย้ย รุนไปทัั้้งนนท่านบาทหลวงคอเขียนบรรยายไว้เห็นภาพชัดเจนอย่างมากครับคุณผู้ชมกรุงธนบุรีณนะตอนที่ท่านเข้ามาเนี่ยตกอยู่ในสภาพภาวะข้าวยากหมากแพงอย่างแท้จริงนะครับ บรรดาคนจีนกับคนไทยก็เลยหันหน้าเข้าวัดวงเล็บว่าเป็นวัดในกรุงเก่าก็คืออยุธยานะครับคือไม่ได้ไปบวชแต่ว่าไปเพื่อขุดหาสมบัติกันแบบเป็นล่ําเป็นสันนะครับอาศัยว่าคนไทยเราเวลาที่สร้างพระสร้างวัดสร้างเจดีย์เนี่ยมักจะฝังของมีค่าไว้ภายในเพื่อเป็นพุทธบูชานะฮะ ทั้งคนจีนคนไทยก็เลยพากันขุดจนพรุนไปหมดเลยคุณผู้ชมครับแถมขุดแล้วก็ตั้งเตาหลอมกันตรงนั้นเลยขุดทองได้ก็หลอมทองกันตรงนั้นเลยนะฮะจนกรุงศรีอยุธยาปกคลุมไปด้วยฐานทุกพื้นที่คิดดูคุณผู้ชมคือเป็นสีดําเป็นฐานไปหมดโดยด้วยขม่าจากการ จุดไฟหลอมเนี่ยนะฮะยังไม่จบครับท่านมองซีเอคอร์ยังมีจดหมายอีกฉบับหนึ่งเขียนถึงมองซีเอเลฟิสการเดอร์มาลกาลงวันที่1พฤศจิกายนคริสต์ศักราช1769หรือพุทธศักราช2312นะครับผมคัดลอกมาให้ดูทั้งหมดเช่นกันดังนี้ครับในระหว่างที่พระเจ้าตากพระเจ้าแผ่นดินใหม่ของกรุงสยามได้ทรงทำให้บ้านเมืองใกล้เคียงสะทกสถาน กลัวเดชนุภาพไปทั้งหมดนั้นพวกไพ่ฟ้าข้าแผ่นดินต้องรับความเดือดร้อนต้องล้มตายวันล,ละมากๆเพราะอาหารการกินอัต,ตคัดกันดานอย่างที่สุดในปีนี้ได้มีคนตายมีจำนวนมากกว่าเมื่อครั้งพม่าเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาเหตุที่คนตายมากนักนั้นก็คือเพราะเงินทองที่บรรจุไว้ตามพระเจดีหมดเสียแล้วเมื่อปีก่อน และในปีนี้พวกจีนและไทยไม่ได้หากินอย่างอื่นนอกจากเที่ยวทำลายพระพุทธรูปและพระเจดีย์พวกจีนได้ทำให้เงินทองในเมืองไทยไหลไปเทมาและการที่ประเทศสยามกลับตั้งตัวได้เร็วเช่นนี้ก็เพราะความมันเพียนของพวกจีนถ้าพวกจีนไม่ใช่เป็นคนมักได้แล้วในเมืองไทยทุกวันนี้ก็คงไม่มีเงินใช้เป็นแน่ เพราะพวกพมา่าได้ขนไปจนหมดสิน้นเพราะฉะนั้นการที่ได้มีการค้าขายกันในทุกวันนี้ก็เป็นเพราะพวกจีนได้ไปเที่ยวขุดเงินทองที่ฝังไว้ตามดินและบรรจุไว้ตามพระเจดีย์นั่นเองเพราะพวกจีนได้ทําลายวัดภูไทยซึ่งเป็นวัดใหญ่อยู่ใกล้กับโรงเรียนสามเณรน,นั้นข้าพเจ้าได้กลับมาถึงเมืองไทยแล้วในวัดนี้ เมื่อทำลายลงแล้วพวกจีนได้พบทองเป็นอันมากพอบรรทุกเรือยาวได้ถึงสามลำในวัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงผนวดเรียกวัดประดู่วัดเดียวเท่านั้นได้พบเงินถึงห้าหายและวัดอื่นๆก็มีเงินทุกวัดมากบ้างน้อยบ้างพวกจีนเท่ากับทำสงครามกับพระพุทธรูปที่หล่อด้วยทองแดง เครื่องมือของจีนที่ทำลายพระพุทธรูปนั้นก็คือบานหน้าต่างบานประตูและเสาโบสถ์วัดต่างๆเวลานี้เปรียบก็เท่ากับเตาไฟฝาผนังก็ดำหมดและตามลานวัดก็เต็มไปได้วยถ่านและพระพุทธรูปหักพังเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพระเจ้ากรุงสยามองค์ใหม่ได้หาจัดการป้องกันศาสนาไทยตามที่ควรทำไม่เพราะเหตุว่าทรงเกรงว่า คนจะเอาใจออกหา่างเห็นชัดไหมคุณผู้ชมจุดที่มันสะเทือนใจที่สุดจุดหนึ่งก็คือตอนที่ท่านบาทหลวงท่านเล่าว่าเครื่องมือที่ทำลายพระพุทธรูปเนี่ยคือบานหน้าต่างบานประตูและเสาโบสถ์ก็คือท่านหมายความว่าคนที่เขาขุดแล้วก็หลอมเนี่ยเขาเอาส่วนประกอบที่เป็นไม้ของโบสถ์เนี่ยเอามาทําเป็นฟืนเพื่อจะเอาไปหลอมทองที่ขุดได้กันสดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ หัวข้อต่อไปประมูลขุดสมบัติในกรุงเก่าจดหมายจากท่านบาทหลวงคอ มองซีเออร์คอร์ตะกี้นี้สองฉบับแม้ว่าในช่วงแรกนะครับท่านเล่าไว้ว่าแม้ในช่วงแรกสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากสินมหาราชของเราท่านจะไม่สามารถทําอะไรกับเรื่องการขุดสมบัติในกรุงเก่าได้เพราะว่าท่านลุกขึ้นมาเขี่ยวเข็นออกกฎห้ามโน่นห้ามนี่ผู้คนก็อาจจะพากันหนีออกจากเมืองกันไปหมดนะครับแล้วณชั่วโมงนั้นเนี่ยสิ่งสําคัญที่สุดก็คือกําลังคนซะด้วยนะครับทำอะไรกเ็เต็มที่ไม่ได้มากนะครับแต่ว่าเมื่อมีการขุดหาสมบัติในกรุงเก่าเป็นจริงเป็นจังมาก ในที่สุดนะครับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีท่านก็ได้หาวิธีทําเรื่องนี้ให้เกิดประโยชน์กับบ้านเมืองมากที่สุดก็คือเปิดประมูลสิทธิ์การขุดสมบัติกันไปเลยนะครับศาสตราจารย์ดรนิธิเอียวศรีวงศ์ท่านระบุไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับการเมืองไทยสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีอาจารย์ท่านบอกไว้ว่าในช่วงแผ่นดินกรุงธนบุรีเนี่ยบ้านเมืองประสบปัญหาทางเศรษฐกิจเพราะว่าไม่สามารถทําการค้ากับจีนได้เหมือนแต่ก่อนคือทําได้บา้าง แต่ว่ามันมันไม่เต็มที่นะครับลำพังรายได้จากการค้าขายการเก็บสวยอากรแล้วก็ด้านอื่นๆเนี่ยมันมีไม่พอที่จะเอามาบริหารแผ่นดินได้เลยและในที่สุดสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีท่านก็ได้ทรงเปิดประมูลสิทธิการเข้าขุดหาสมบัติในวัดวาอารามและพื้นที่ของเอกชนในกรุงศรีอยุธยาทั้งหมดนะครับและก็ปรากฏว่าคุณผู้ชม การประมูลสิทธิ์ขุดสมบัติในกรุงเก่าเนี่ยมันได้สร้างรายได้ให้ใหกับกรุงธนบุรีเป็นอย่างมากนะครับคือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยอะ่ะถึงขนาดที่นักประวัติศาสตร์หลายท่านบอกว่ามันช่วยทําให้กรุงธนบุรีกลับฟื้นตัวขึ้นมาได้เลยทีเดียวคุณผู้ชมครับแต่สุดท้าย การประมูลสิทธิ์การขุดสมบัติในกรุงเก่ามันก็ทําให้เกิดการช่อราดบางหลวงขึ้นจนเป็นที่มาของกบฏพระยาสันและก็เป็นจุดจบของกรุงธนบุรีในเวลาต่อมาด้วยนะครับคุณผู้ชมหัวข้อต่อไปขนอิดเก่าไปสร้างกรุงเทพอันที่จริงเรื่องการรื้ออิดของเมืองเก่าเนี่ย เป็นเรื่องที่เขาทํากันมาตั้งแต่บรรพการแล้วคุณผู้ชมคือทํากันมาตลอดนานนมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการรื้ออิดจากเมืองเก่าที่ถูกทิ้งร้างไปเอาไปสร้างเมืองใหม่หรือจะเป็นการรื้ออิดของเมืองเก่าเพราะเหตุผลทางความมั่นคงก็ตามนะครับยกตัวอย่างเช่นการรื้ออิด จากกำแพงเมืองสุพรรณเนี่ยนะครับรวมถึงเมืองหน้าด่านอื่นๆในช่วงแผ่นดินของสมเด็จพระมหาจัก,กรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยาอันเนี้ยก็เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าศึกเนี่ยใช้กำแพงที่มันแน่นหนามั่นคงข,งของเมืองสุพรรณเอามาสร้างให้เกิดประโยชน์ในการตั้งค่ายของเขาในภายหลังเรื่องเนี้ยถ้าสมมติว่าใครอยากรู้ให้มันละเอียดมากๆขอเชิญเลยครับพิพิธภัณฑ์ท,ทสถานแห่งชาติสุพรรณบุรีไปยืนอ่านกันได้เลยนะครับ ทีนี้การเวลาล่วงมาจนเข้าต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยก็ยังมีการขนอิฐเก่าจากกรุงเก่าอยุธยาเอามาใช้ก่อสร้างรัตนโกสินทร์เช่นกันนะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้มีหลักฐานปรากฏชัดเจนมากในหนังสือชื่อว่า ราชสำนักสยามในทัศนะของหมอสมิธซึ่งเขียนโดยดร์เมลคอมสมิธนะครับเป็นแพทย์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระศรีพระชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ของเรานะครับโดยหมอสมิธท่านเล่าไว้ในย่อหน้าที่1ของบทที่1ในหนังสือเล่มนี้ดังนี้ครับ กรุงเทพในปีพุทธศักราช2,394ซึ่งเป็นปีเริ่มต้นของเหตุการณ์ในเรื่องที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้เป็นเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบสร้างขึ้นเมื่อประมาณ70ปีล่วงมาแล้วภายหลังจากที่อยุธยาเมืองหลวงเก่าได้ถูกชาวพมา่าบุกเข้าปล้นและเผาทำลายจนกลายสภาพเป็นเมืองร้างไปในที่สุดเหมือนเช่นนกฟีนิกซ์ ที่ฟื้นตัวขึ้นมาจากซากเท่าถานจนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเสมือนเมืองใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นจากเมืองเก่าและมีสมภาพที่งดงามยิ่งกว่าเดิมด้วยแรงงานของผู้คนมากมายเหลือขนาดนับที่ช่วยกันขนย้ายกองอิฐขนาดใหญ่จํานวนมากซึ่งเคยเป็นกาแพงและวัดจากเมืองหลวงเก่าบรรทุกลงเรือมายังหมู่บ้านเล็ก ที่อยู่ห่างจากแม่น้ำลงไปประมาณ40ไมล์นครหลวงแห่งใหม่จึงเกิดขึ้นณสถานที่แห่งนั้นชัดเจนและเห็นภาพอย่างที่สุดคุณผู้ชมนี่คือหลักฐานอีกชิ้นที่ยืนยันว่าอิฐจากวัดและวังในกรุงศรีอยุธยาส่วนหนึ่งผมใช้คำว่าส่วนหนึ่งนะครับ ถูกรื้อแล้วก็ขนลงเรือแล้วก็ล่องตามเจ้าพระยานี่เพื่อมาสร้างกรุงเทพมหานครของเราด้วยนะครับแต่เรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจบริบทของอดีตด,ด้วยนะครับคือในสมัยก่อนเขายังไม่มีศาสตร์เรื่องการอนุรักษ์เหมือนในปัจจุบันเพราะว่าการให้ความสําคัญกับการอนุรักษ์โบราณสถานเนี่ยเพิ่งจะเริ่มขึ้นประมาณสักปี2500พศ .2,500 บวกลบนี่เองนะครับและโดยเฉพาะการสร้างเมืองใหม่ในตอนนั้น มันถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องรีบทําต้องรีบสร้างความมั่นคงให้กับบ้านเมืองให้เร็วที่สุดนะครับเพราะถ้าบ้านเมืองไม่แข็งแรงก็อาจจะเปิดช่องให้ข้าศึกบุกมาโจมตีได้โดยง่ายถูกไม่ถูกเขาเพิ่งจะย้ายจากอยุธยามาธนบุรีย้ายจากทนบุรีข้ามฝั่งมารัตนโกศิน์เนี่ยนะครับต้องสร้างบ้านเมืองให้มันมั่นคงให้เร็วที่สุดนะครับบ้านเมืองตอนนั้นกําลังบอบช้ํายังไม่ทันจะฟื้นตัวดี ะะถ้ามันไม่มั่นคงมันจะยิ่งแย่หนักเข้าไปอีกนะครับและด้วยสถานการณ์แบบนี้การจะมานั่งเผาอิฐทีละก้อนทีละก้อนเพื่อสร้างกำแพงสร้างเมืองสร้างป้อมเนี่ยนะฮะรวมถึงสถานที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันไม่ทันการคุณผู้ชมจึงได้มีการรื้ออิฐจากเมืองที่มันถูกทิ้งร้างไปแล้วเนี่ยเอามาใช้งานแทนเพราะมันสามารถเอามาใช้ได้เลยทันทีถูกไม่ถูกนะครับและในอีกธรรมเนียมหนึ่ง การขนอิดจากเมืองเก่าเอามาสร้างเมืองใหม่เนี่ยมันก็คือการสืบทอดความเป็นเมืองเก่าในทางหนึ่งด้วยนะครับหลักคิดเนี้ยมันเหมือนกับการบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปเคยเห็นไหมเวลาที่เราเจอพระเก่าๆแตกๆหักๆพังๆเนี่ยเขาจะเอาเศษพระพุทธรูปองค์เก่าเนี่ยนะครับเอามาบรรจุไว้ข้างในแล้วก็ปั้นพระองค์ใหม่เนี่ยขึ้นมาสวมทับที่ชั้นนอก เวลาไหว้พระมันก็เท่ากับว่าเราจะได้ไหว้พระทั้งพระเก่าที่ฝังอยู่ข้างในด้วยแล้วก็ไหว้พระใหม่ที่อยู่ด้านนอกด้วยนะครับหลักคิดอันนี้มันก็คล้ายๆกับการเอาอิฐจากเมืองเก่าเอามาสร้างเมืองใหม่เป็นการสืบทอดความต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมเอาละคุณผู้ชมครับ ที่ว่ามาทั้งหมดตั้งแต่ต้นเนี่ยมันเป็นแค่ตัวอย่างแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมย้ําว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเท่าที่ผมพอจะมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรเอามาจับต้องได้เป็นรูปธรรมเท่านั้นหลังจากนี้มันก็ยังมีอีกมากนะครับความเสียหาย ทางโบราณสถานและก็กำแพงเมืองของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่หลังเสียกรุงสืบเนื่องมาเลยนะฮะมาจากหลายปัจจัยหลายสาเหตุหลายกรรมหลายวาระสืบต่อกันมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเศษซากปรักหักพังของกรุงศรีอยุธยาแบบที่เราเห็นปัจจุบันนี้ส่วนหนึ่ง เกิดจากพมา่าเผาจริงเรื่องนี้มันคงไม่ต้องเสียเวลาเถียงกันเพราะว่าหลักฐานจากทั้งไทยทั้งพมา่าทั้งฝรั่งเศสเขาก็บอกตรงกันว่าพมา่าเผาจริงแต่ว่าความเสียหายที่มันหนักหนามากกว่าเนี่ยล้วนเกิดขึ้นหลังจากนั้นทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชม เอาละครับผมเอกสารอ้างอิงของผมครับประชุมพงศาวดารภาค39เรื่องจดหมายเหตุของคณะบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งเข้ามาตั้งครั้งกรุงศรีอยุธยาตอนแผ่นดินพระเจ้าเอกทัศน์กับครั้งกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนตอน้นนะครับต่อไปก็คือ จดหมายเหตุของคณะบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งเข้ามาตั้งครั้งกรุงสีอยุธยาบาทหลวงโลเน่รวบรวมพิมพ์เมื่อคริสต์ศักราช1920นะครับสำนักพิมพ์สีปัญญาพิมพ์เผยแพร่ผมแปะลิงก์สำหรับซื้อเล่มนี้ไว้ให้เรียบร้อยที่ใต้คลิปนะครับเล่มต่อไปมหาราชวงศ์พงสาวดานพามา่าแปลโดยนายต่อมองต่อนะครับ สำนักพิมพ์ไทยคุณลิตี้บุ๊กส์พิมพ์เผยแพร่ผมแปะลิงก์สำหรับซื้อเล่มนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วที่ใต้คลิปนะครับเล่มต่อไปศาสตราจารย์ดรนิธิเอีลศรีวงศ์การเมืองไทยสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีสำนักพิมพ์มติชนพิมพ์เผยแพร่ผมแนบลิงก์แปะลิงก์สำหรับซื้อเล่มนี้ไว้ให้เรียบร้อยที่ใต้คลิปนะครับผมเล่มต่อไป พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิมสำนักพิมพ์ศรีปัญญาพิมพ์เผยแพร่ผมแปะลิงก์สำหรับซื้อไว้ให้เรียบร้อยที่ใต้คลิปนะครับและสุดท้ายราชสำนักสยามในทัศนะของหมอสมิธนะครับอันนี้เขียนโดยนายแพทย์เมาคอมสมิธแปลโดยคุณสุกลร,รัทาราศักรมศิลปากรพิมพ์เผยแพร่ผมแปะลิงก์สำหรับซื้อเล่มนี้ไว้ให้เรียบร้อยที่ใต้คลิปนะครับเอาละพบกันใหม่ ep หน้าสวัสดีครับคุณผู้ชม